ตอนนี้ตากุ้งยิงที่อักเสบ
ดื้อครับ ประเด็นคือเป็นตอนตลาดอ้ำที่แล้ว วันที่ 13 14 ที่แล้วอะเดือนที่แล้ว ซึ่งมันเริ่มจะคันๆยิบๆแล้วก็เขาบอกว่าให้ไปเจาะแต่ก็คือด้วยความเชื่อคนโบราณโบราณเนาะเราก็ให้คนแลบลิ้นใส่ตาเราไปตลอดเดือน แล้วก็เอาไข่ต้มอะมาคลึงก่อนนอนเพราะคิดว่ามันจะยุบเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราผ่าตาตอนตลาดที่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะบวมแล้วเดี๋ยวมันดูไม่สวย จริงๆอ่ะวันนั้นน่ะที่เจอกับพี่ๆล่าสุดตูมยังใส่แว่นดำอยู่เลยอะครับนั่นคือบวมตุยแล้ว ไม่ยอมไปผ่าออกล่วงเลยมาเป็นเดือนมันเริ่มฝ่อนิดๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ต้องแก้อะไรแล้ว ทีนี้เนี่ยตูมมีโอกาสได้เรียน The Connect และตูมมีโอกาสไปดำน้ำเล่นเกมในสระ พอตื่นมาอีกวันหนึ่งคือมันกลายเป็นหนองปะทุแล้วบวมแบบเจ็บแบบลืมตาไม่ขึ้นเลย ก็เลยต้องกลายเป็นไปเจาะด่วน ซึ่งพอเจาะออกมาไม่มีหนองข้างในครับ แต่กลายเป็นเมือกเหนียวเหนียวๆอ่ะเหนียวเหนียวเขียวๆแล้วอ่ะคือเขาก็เลยต้องแบบหมอก็เลยต้องคว้านคว้านคว้านออกคือเจ็บมากจนกลายเป็นตอนนี้ครับ ที่เห็นนี่คือตาช้ำแต่ว่าตุ้มเอาเมคอัพกลบอยู่ก็คือ น่าจะหายได้ภายในอีกไม่เกิน2 อาทิตย์นี้ครับ
หมอบอกว่ามันจะอันตรายยังไงบ้างพอเราปล่อยให้มีหนอง
อันตรายมากครับหมอบอกว่าคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครมีอาการแบบคันที่ตาหรือยังต่อให้คุณยังไม่มีหัวหนองก็เหอะไปหาหมอนะครับเพราะดวงตามันคือต่อมไขมันมันอยู่ตรงนี้หมดเลยอะครับเราไม่มีวันรู้เลยมันจะปะทุตอนไหน มันจะเจอกับสิ่งสกปรกเจอฝุ่นหรือแม้กระทั่งเอามือไปจับมันก็สามารถระเบิดออกมาได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบตูมนี่คือเป็นอุทาหรณ์ที่ไม่เคยคิดว่าแค่ตากุ้งยิงที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะมันจะกลายเป็นทำให้เราแบบโหเกือบถ่ายงานไม่ได้ อันนี้เรียกว่าไม่ใช่ชะล่าใจเรียกว่า ทำตามใจเลยดีกว่า ไม่ได้ชะล่าด้วย เพราะว่ามันมีคนรอบตัวเตือนหมดพี่อ้ำเตือนพี่หนิงเตือนแกตาต้องไปให้หาหมอนะแต่ณตอนนั้นหมอมันยังไม่ใช่ทางออกของเราอ่ะเราอยากทำงานก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยกลายเป็นว่าไหลมาถึงวันนี้ครับ
ตอนนั้นมองชัดไหมเวลามองอะไรเงี้ยเห็นชัดไหมเวลา
อะไรนะ ตอนไหนครับ
ตอนที่มันบวมมากๆ
ไม่ เห็นพี่ เพราะว่ามันตุ๋ยลงมามันเป็นอย่างนี้เลย มันตุ๋ยลงมาอย่างนี้เลย เหมือนที่เห็นในรูปเลย คือมันมองไม่เห็นเลยคือลืมตาแทบไม่ขึ้นเลยแล้วแบบแสบมากตื่นเช้ามาคือขี้ตาเต็มตาคือน้ำตาไหลตลอดเวลามันกลายเป็นแบบ พอคือต้องบอกเลยนะครับ พอเป็นตากุ้งยิงไม่ไปรักษาปล่อยให้มันปะทุและติดเชื้อทรมานมาก อย่าปล่อยให้เป็นนะครับ มันอันตรายมากและที่สำคัญคือหมอบอกว่าต่อให้เราคว้านออกไปแล้วอ่ะมันก็ยังจะเป็นโพรงข้างในนะครับ มันสามารถกลับมาเป็นอีกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตูมกลายเป็นว่าตูมต้องหาคลินิกจักษุแพทย์ส่วนตัวที่ต้องคอยเช็คระบบตาตัวเองทุก3 เดือนแล้วครับ
นี่ถามเป็นความรู้คุณหมอได้แนะนำไหมว่าถ้าเราปล่อยไว้ถ้ามันหนักกว่านี้มันโอกาสจะเสี่ยงแล้วแบบตาบอดอะไรอย่างนี้
คือหมอไม่ได้พูดว่าแบบอุ๊ยถ้าไม่มาตาบอดนะ คือไม่ได้พูดขนาดนั้นเขาอาจจะไม่ได้ให้เรากลัว แต่หมอบอกว่าถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับดวงตา โดยเฉพาะตากุ้งยิง ถ้าเกิดภายใน1อาทิตย์มันยังไม่หายต้องมาหาหมอ ไม่ใช่แบบปล่อยเป็น1เดือนอันนี้ไม่ได้ครับอันตรายครับ
คือถ้าหาเร็วนะตอนนั้นก็อาจจะไม่แบบนี้
จริงๆถ้าเกิดวันนั้นที่ตลาดอ้ำๆรอบที่แล้วแล้วถ้าเกิดตุงไปหาหมอแล้วผ่าออกเลยภายในไม่เกิน3วันมันจะยุบเลย
อ่า
แต่เราเนื่องด้วยจากว่าเรามีความเชื่อทางไสยะ ว่าตากุ้งยิงเกิดจากการมองผู้ชายแก้ผ้า
แล้วได้ไปมองไหม
ยังเป็น ซึ่งเอาจริงๆนะไม่ได้มองผู้ชายเลยอยู่แต่กับคุณอ้ำอ่ะหรือจริงๆตากุ้งยิงฉันมาจากอ้ำจ้าพามองพี่อ้ำ
มะตูมสาบานว่าไม่ได้มองผู้ชายแล้ว
พูดความจริงไปอย่าโกหกนักข่าว
คือจริงๆพี่หนิงชอบเปิดหน้าอกให้ดู อันนี้เรื่องจริงคุณหนิงปณิตาชอบเปิดหน้าอกให้ดูแล้วก็
ก็เลยเป็นกุ้งยิง
และชอบเปิดครับจริงๆแล้วก็เลยกลายเป็นกุ้งยิงจริงๆมันมาจากเพื่อนเราด้วย
ข้างล่างด้วยเหรอ อ๋อ
แล้วคือพี่หนิงถามว่าเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมเขาไม่ได้เชื่อหมอนะเขาจะตัวเขาก็แลบลิ้นใส่ตาเรา เขากะให้มันยุบคือคนรอบตัวเราก็เป็นคนเชื่อไสยศาสตร์หมดเลยให้ทำไงอ่ะ
อ๋อ
บอกเขาไปจริงๆว่าโดนอะไรมาบอกความจริงกับนักข่าวไป
ก็ไม่มีใครช่วยได้ อุ้ย
ไม่ได้โดนอะไรมาคือเราเกิดจากการที่พักผ่อนน้อีย
เอาดๆเอาดีๆ
อะไรฉีดเข้าตาอะไรเงี้ยเหรอ
เอาดีๆเอาดีๆอย่าให้หนิงต้องแฉมะตูมต่อหน้านักข่าวว่า
เอ้ยเป็นเรื่องแล้ว
พี่หนิง
อะไรมันกระเด็นเข้าไปที่ตา
เธอกล้าพูดอย่างนี้กับสื่อใช่ไหม
หยุด
งั้นฟังนะ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อคือไปด้วยกันไปด้วยกัน
หยุด
เธอ
อ๋อ
หยุดแม่ตูมหนิงกาแม่ตูม
อะ
แม่ตูมฉันกลับ
ฉันไปโดนอะไรมันไม่รู้แต่เธอ
ฉันกลับ
กำลังจะโดนอะไร
เออเป็นเรื่องแล้ว
ฉันไม่ได้มีแค่รูปนะฉันมีภาพและเคลื่อนไหวด้วยมีคลิป
อ๋อ
ทุกคนไปละ
อุ้ย เอาเปิดเลยละครั้งใหม่เหรอ
ได้ครับถามเรื่องหนิงปณิตาได้นะครับพร้อมตอบ ครับก็คือจริงๆอ่ะคนรอบตัวเราเป็นคนแบบนี้ครับ
อ๋อ
คือทุกคนเตือนแต่ว่าเอาจริงมันตุม30กว่าแล้วอะมันไม่ควรมีใครเตือนอะตุมเลยอยากบอกทุกคนว่าที่ตุมโพสอะตุมอยากบอกทุกคนรู้ว่ารักษาเหอะตาภายใน1อาทิตย์ถ้ามันไม่ยุบต้องหาหมออย่าดื้ออย่ากลัวอย่าคิดว่าแบบไปหยอดคือจริงๆนะเดี๋ยวนี้นวัตกรรมการเอาออกอ่ะมันไม่ได้เจ็บแต่ถ้าปล่อยไว้ให้มันยุบเองแล้วไปเอาออกทีหลังอ่ะโคตรเจ็บตุมไม่เคยต้องนอนจับแบบโหยตุมจำได้ว่ามือสั่นแล้วมันแบบมันขนาดฉีดยาชาคือหมอต้องเอาเข็มฉีดยาชาไปบนเปลือกตาเราเลยนะคือฉีดบล็อกยาชาไว้เลยมันยังเจ็บเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยไว้นะครับเป็นอุทาหรณ์ที่ตุมอยากฝากเพื่อนๆว่าถ้าเกิดตาคุณเป็นกุ้งยิงหรือแพ้หรืออักเสบให้ไปหาหมอครับเพราะว่าตามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้จริงๆครับผม
หนัก ครับ ไม่คุ้มกับที่งบต้องทำงานงบ
ไม่คุ้มกับที่มาต้องทำงานงกๆที่ตลาดนี้ครับ
อันนี้ อันเราไปแคสงานที่เกาหลีอะคะยังไงมันมีผลไหม
ใช่ ประเด็นคือเอางี้นะจริงๆที่ตุงไปผ่าออกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตุงมีข่าวดีตุงแคสงานที่เกาหลีผ่านครับ
เออ ว้า วเป็นพระเอกซีรีส์
ยังบอกไม่ได้ แต่ว่าก็คือเป็นงานแสดงที่เราไม่ได้คิดว่าแบบจะได้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็บินคืนนี้เลยแล้วก็ไปถึงก็คือคุยเรื่องบทแล้วก็ถ่ายทำวันอาทิตย์นี้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบลุ้นอยู่ว่าแบบมันจะทันวันที่7นี้ไหมอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ เป็นภาษาเกาหลีหมดเลย
เป็นภาษารอติดตามดีกว่า
อุ้ย
อาจจะเป็นในนามคนไทยครับ
อ๋อแล้วโปรเจกต์นี้ยังไงครับเราแบบมันเป็น
เอ อ
เรื่องราวเรามีบทเยอะไหมในเรื่องนี้อ่ะ
อ๋อมีบทพูดน่าจะกับพระเอกนะถ้าจำไม่ผิดนะใช่เพราะเราจิ้มอยากได้กับพระเอกมากกว่านางเอก <laughs> แม่คือตูมก็ไม่ได้รู้ detail รายละเอียดเพราะว่าจริงๆมันเป็นงานของสถานทูตอะครับหมายถึงว่า
อ่า
เป็นจากที่เราทำงานตรงนั้นยาวมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาก็อยากให้คนไทยรอติดตามนะเพราะว่าตูมก็ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะได้เล่นซีรีส์ในเกาหลีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
spoil พระเอกหล่อไหมครับพี่ตุ้ม
อันนี้เป็น
โอ้โหตัวท็อปอยู่ตัวท็อปอยู่ครับ
มีโอกาสที่จะแบบได้อีกเรื่อยๆในงานเรา พอเราแบบมันเปิดประตูให้ตัวเองแล้วอะไรพวกเนี้ย
ก็ อยู่ที่ว่าตลาดนี้จะใช้งานเราไปถึงขนาดไหนถ้าเกิดตลาดนี้เขาไม่ต้องใช้เราเยอะเราอาจจะได้ไปงานตรงนู้นเยอะๆเพราะตอนนี้
เออ
แชร์คิวกับตลาดนี้อยู่เพราะว่าตลาดอ้ำๆน่าจะยาวไปถึงสิ้นปีก็อยากจะบอกพี่ๆว่าเราจะต้องมาเจอและเหนื่อยกันอย่างนี้ทุกๆเดือนนะคะให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยกินกันให้ไตขึ้นกันไปเลย
อ่า
เออ
ฮะ
อ่ะ โอเค
พอยังฮะ
พอฮะ